สวัสดีครับผม ผมบอย ภัชภูมินะครับผมพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำนะเคล็ดลับการใช้งานเว็บไซต์นะครับผม เรื่องอะไรเดี๋ยวติดตามได้เลยครับนะฮะ อันดับแรกนะครับผมทำการคีย์เว็บไซต์นะฮะ jeunesseglobal.com แล้วก็เข้าที่ back office ของเราก่อนเลย นะครับผมแล้วก็ทำการล็อกอินนะครับ โอเคนะครับวันนี้ผมจะพาทุกคนทำความรู้จักกับเมนูการใช้งานเมนูหนึ่งนั่นก็คือเมนูรายงานแล้วก็ผังองค์กรครับซึ่งเมนูนี้เป็นเมนูที่ค่อนข้างที่จะบอกว่ามีความสำคัญมากๆไม่ว่าจะเป็นท่านที่เป็นคนใหม่ที่เริ่มทำธุรกิจเองหรือว่าคนเก่าเองต้องมีการดูเป็นอีกหนึ่งเมนูที่ดู อัตราการดูนี้เยอะพอๆกับเมนูคอมมิชชั่นเลยทีเดียว เพราะว่าอะไรครับเพราะว่ามีรายงานเยอะมีสายงานเยอะมันจะทำให้เราสามารถที่จะนะครับผมวางแผนงานและรายได้ของเราก็จะเพิ่มขึ้นพูดง่ายๆในวันแรกท่านเป็นคนใหม่ครับผมผมพาท่านไปดูก่อนนะครับ เมนูรายงานครับผมแล้วก็ลำดับองค์กรผมขออนุญาตเปิดอีกแท็บหนึ่งนะฮะ โอเคมาแล้วนะครับผมตัวนี้เป็นเมนู ผังองค์กรนะครับในวันแรกๆเนี่ยครับท่าน ถ้าเกิดท่านดูวิดีโอนี้ท่านเพิ่งสมัคร สมาชิกกับทาง Jeunesse Global ไปท่านจะเห็นท่านเพียงแค่ตัวท่านคนเดียว นะครับตัวนี้จะเป็น รายละเอียดหรือว่าชื่อ ID URL ของท่านที่ท่านตั้งไว้เมื่อตอนสมัครนะครับอย่างเช่นของผมเป็น doc doc นะครับผมก็จะกลายเป็นของผมวันแรกผมมีคนเดียวครับ แต่นะครับโดยการวางสายงานที่นี่เราจะมีเห็นไหมฮะมีทั้งด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวา นะครับผมตรงนี้เนี่ยครับคือเมนูที่ไม่ใช่ครับคือรายละเอียดที่มันเพิ่มขึ้นทีหลังวันแรกผมเองก็เป็นคนใหม่ วันแรกผมเองก็เป็นคนเดียว นะครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือผมพาไปดูนะครับอันนี้คือเว็บไซต์การดูแบบดั้งเดิมนะฮะจะสามารถดูได้ประมาณ4ระดับชั้น และก็ระหว่างรอโหลดนะครับผมโอเคพอขยายเป็น4ระดับชั้นรู้สึกว่ามันเยอะไหมฮะ เยอะขึ้นใช่ไหมครับโอเคครับผมแต่ นะครับผมโดยการทำงานเนี่ยครับทุกคน จะมีการทำงานสองฝั่งซ้ายกับขวาโดยปกติเมื่อท่านสมัคร ID ไปที่ปรึกษาของท่านหรือว่าคนที่ทำงานร่วมกับท่านเนี่ยครับ ที่สปอนเซอร์ท่านมานะครับจะมีการวางสายงานด้านบนลงมาด้านล่างด้านล่างด้านล่างอยู่แล้ว แม้ท่านเองไม่ได้สร้างก็ตามแต่ นะครับความหมายก็คือว่าวันแรกท่านเองเป็นคนใหม่ แต่ที่ปรึกษาของท่าน หรือว่าคนที่แนะนำท่านเข้าสู่ธุรกิจเนี่ยเป็นคนที่ทำงานนี้อยู่แล้ว มีความเชี่ยวชาญในการที่จะสปอนเซอร์ทีมงานใหม่หรือว่าสร้างคนใหม่ๆอยู่แล้วเนี่ยดังนั้น อีกขาข้างหนึ่งของท่านจึงจะไปไวมากๆนะครับ อันนี้คือภาพที่มันเกิดขึ้นนะฮะโอเคครับผมพาท่านไปดูด้านขวาสุดของผมแล้วกันนะครับ จะเห็นภาพ โอเคนะครับผม ตรงนี้เนี่ยคือทีมงานคนล่าสุดของผมนะฮะ ก็มีการสมัครสมาชิกเมื่อวานนะครับผมนะฮะในแบบ Ambassador นะครับผม ท่านนี้เนี่ยวันแรกไม่มีใครเลย แต่อนาคตเนี่ยครับ ฝั่งขวาของเขาเนี่ยครับ เนื่องจากเขาอยู่ทางด้านขวาของผมนะฮะ ก็จะมีทีมงานมาต่อเขา มาต่อเขา มาต่อเขา โดยที่เขาเองอาจจะยังไม่ได้สร้างใครหรือว่าสปอนเซอร์ใครก็ได้ แต่เพราะผมมีหน้าที่ที่จะสปอนเซอร์หรือว่าสร้างทีมงานใหม่ๆขึ้นเนี่ยครับ ก็จะมาวางต่อ เพราะว่าการทำงานของเรามันวางได้แค่ซ้ายกับขวา ก็จะมีการวางต่อ วางต่อ วางต่อถ้าเกิดเลื่อนขึ้นไปดู upline ของเขานะครับผม ก็จะเป็นแบบนี้เนี่ยฮะ ท่านนี้ก็ยังไม่มีฝั่งนี้เลย ดังนั้นท่านนี้กับท่านนี้รู้จักกันไหม ไม่รู้จักนะครับ จะเห็นได้ว่าคนสปอนเซอร์คนละคนเลย นะครับผม เนี่ยฮะ ข้อมูลนะครับ ผมเป็นคนสปอนเซอร์มา แต่ท่านนี้รู้จักกับท่านนี้ไหม ไม่รู้จัก แต่ท่านนี้มาอยู่ด้านล่างของคนคนนี้ เลื่อนขึ้นไปอีกนิดนึง นะครับผม ก็จะเหมือนกันนะฮะ แต่ละคนไม่รู้จักกันเลยนะครับผมเรียงกันเป็นแนวดิ่งฝั่งขวาเนี่ยครับ ไม่รู้จักกันเลย แต่มาต่อสายงาน ระหว่างกัน แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือแต้มนะครับผม หรือว่าคะแนนจากการ sign up เอง จากการที่ซื้อสินค้าเองในอนาคตทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นภายใต้ ID ของฝั่งไหนก็ตามแต่ จะขึ้นมาที่ด้านบน อย่างเช่นยกตัวอย่างในกรณีนี้คือ ตรงนี้เนี่ยครับเมาส์ผมชี้ค้างไว้นะครับ right point จะเป็น 500 ฝั่งซ้ายจะเป็น 0 อนาคตถ้าเกิด ID ของท่านนี้ยังไม่ได้ทำอะไรต่อนะครับ แต่ผมมีการสปอนเซอร์คนใหม่ หรือว่าคนที่เป็น ID เมื่อกี้มีการสร้างสายงานของเขาเอง เพิ่มขึ้นซ้ายกับขวาของเขาเอง ทุกๆแต้มที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นฝั่งซ้ายฝั่งขวาของคนด้านล่างเราครับ จะเด้งขึ้นมาอยู่ที่เราหมดเลย นี่คือข้อดีของ Jeunesse นะครับผมที่ทำให้นะครับ ทีมงานหรือว่าคนที่ทำธุรกิจนะครับที่มาทีหลังเนี่ยครับจะสะท้อนหรือว่ามีการแต้มจะเด้งขึ้นมาหาทุกๆลำดับชั้นเลย นะครับผมนี่คือที่มาของผังงานนะครับผมโอเคผมกลับพาทุกท่านไปดูด้านบนอีกทีหนึ่งนะครับ ภาพในอนาคตเอง นะครับ เนี่ยฮะภาพในอนาคตของคนเมื่อกี้ก็จะเป็นแบบนี้มีซ้ายกับขวา ซึ่งผมยอมรับเลยว่าฝั่งด้านซ้ายเนี่ยครับอัตราการสร้างของผมน้อยมากนะครับแต่ด้านขวาของผมเนี่ยผมสร้างเป็นหลักเลยเพราะว่าอันนี้เป็นแนวก็เรียกว่าสายแข็ง ฝั่งขวาของผมนี่คือสายอ่อนนะครับเพื่อเห็นภาพที่ชัดขึ้นผมพาไปดู เมนูแบบใหม่ครับผมเป็นเมนูผังงานแบบใหม่ ยังเป็นเวอร์ชัน beta อยู่ซึ่งสามารถดูได้ถึง40ลำดับชั้น นะครับภาพตรงนี้เนี่ยครับซ้าย กับขวา นะครับผม ซ้ายกับขวาเนี่ยครับ เห็นไม่ชัดใช่ไหมครับ ไปดูภาพนี้ครับ ตรงนี้ชัดเจนกว่า อันนี้ดูได้แค่ 10 ลำดับชั้นนะครับ ผมเลื่อนเป็น 40 ลำดับชั้นดูครับ โอเค เห็นไหมฮะ 40 ลำดับชั้น ผมคือคนนี้นะครับผม ฝั่งซ้ายคือฝั่งที่เป็นขาแข็งผมเนี่ยครับ อัตราการสร้างของผมน้อยมาก แต่มีทีมงานเกิดขึ้นเยอะมากๆเลย เลื่อนให้เห็น เห็นไหมฮะ มีการเลื่อนขึ้นไป เห็นไหมครับผม เนี่ยครับ เห็นไหมครับ ขาแข็งของเราเนี่ย จะเยอะมากๆ แม้เราไม่ได้สร้างเองก็ตามนะครับผมแต่ขาที่เราสร้างเองเนี่ยครับ โดยปกติมันจะเติบโตช้ากว่าขาที่มีคนช่วยกันสร้างที่ปรึกษาเราช่วยกันสร้าง เห็นไหมฮะ ด้านล่างเนี่ยครับ เห็นไหมครับ เนี่ยครับ มีการระเบิดออกเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมนะฮะ ทีมงานถ้าเกิดเจอคนหนึ่งสักคนที่ขยันมากๆเนี่ยครับ ก็จะมีการระเบิดแตกองค์กรอยู่ด้านล่างและกลายเป็นกลุ่มเป็นก้อนเลย นี่คือผังงานนะฮะที่ทุกคนต้องทำความเข้าใจนะครับ ในวันแรกเองเนี่ยครับทุกท่านเองอาจจะมีคนคนเดียว แต่ในอนาคตนะครับทีมงานใต้สายงานท่านจะเยอะมากๆ เป็นร้อยคนเป็นพันๆคนนะครับ และทุกๆ ครั้งที่มีการซื้อสินค้าอะไรก็ตามแต่ของ ID ตั้งแต่ ID นี้เป็นต้นไปฝั่งนี้นะครับผม คะแนนก็จะเด้งถึงผมด้วย ฝั่งนี้คะแนนก็จะเด้งถึงผมด้วยเช่นเดียวกัน นะครับ นี่คือการวางสายงานในรูปแบบของธุรกิจ Jeunesse นะครับผม โอเค ทีนี้เนี่ยเมนูอย่างอื่นนะครับผม อะไรดูอะไรได้อีกบ้างนะครับโอเค เอาเมาส์ไปชี้นะครับ ตัวนี้อาจจะไม่เห็นนะ แต่จริงๆเราสามารถที่จะดูได้นะครับ ผมปรับเป็น Advanced แล้วกัน นะ ไม่ขึ้น อ๋อ ต้องคลิกนะครับผม โอเค ผมให้ดูรายละเอียดผมนะครับ จะเห็นได้ว่านี่คือรายงานรายละเอียดของผม ผู้ที่สปอนเซอร์ผมก็คือคุณแม็กไก่ นะครับผม user ผมคือแบบนี้ แต้มด้านซ้ายเห็นไหมครับ ประมาณ 30,000 กว่า แต้มด้านขวาประมาณ 125 ทำไมฝั่งขวาน้อยจัง เพราะการรับรายได้แบบ cycle นะครับผม รับรายได้แบบ cycle คือยังไง การรับ cycle ของเราคือฝั่งขาแข็งเนี่ยครับเขาจะหักที่ 600 คะแนน ฝั่งขาอ่อนก็จะหักที่ 300 คะแนนนับเป็น 1 cycle ดังนั้นคะแนนฝั่งขวาผมเมื่อผมสร้างไม่ทันเนี่ยครับ มันจะถึงได้สูงสุดแค่ประมาณ 300 แล้วก็จะโดนตัดไปเป็น 1 cycle 1 cycle ของเราก็จะมีรายได้ที่ 35 US ดอลลาร์ นะครับผมที่จะโอนเข้าบัญชีเรา ดังนั้นเนี่ยครับ คะแนนเราก็จะมีการโดนตัดไปเรื่อยๆ ฝั่งนี้ 600 ฝั่งนี้ 300 นะครับผมโดยอัตราการเกิดเนี่ยครับ ฝั่งซ้ายจะเยอะมากๆ ในอนาคตเนี่ยครับขาแข็งของท่านจะเป็นคะแนนที่เยอะมากๆ ดังนั้นขั้นตอนการ auto ship เนี่ยจึงเป็นอะไรที่สำคัญมากๆ ในการที่วันนี้ท่านเองเป็นคนใหม่ แต่มีทีมงานหรือว่าที่ปรึกษาสร้างขาแข็งให้กับท่านไว้ แต่ท่านเองยังไม่เห็นว่ามีรายได้อะไรเกิดขึ้นเลยหรืออะไรต่างๆ แต่วันหนึ่งเมื่อท่านเริ่มทำงานเป็นเริ่มศึกษาเริ่มเรียนรู้จนเข้าใจทำงานเป็นแล้วเนี่ยครับ ท่านจะมีรายได้เกิดขึ้นง่ายมากๆ เพราะว่ามีขาแข็งหรือว่าคะแนนสะสมที่รออยู่ในปริมาณที่มาก ดังนั้นเมื่อท่านทำครบทุก 300 คะแนน ท่านจะได้รับเงิน1 35 เหรียญ35 เหรียญ35 เหรียญตลอด ดังนั้นนะครับผม ตรงนี้เนี่ยครับคะแนนฝั่งขวาผมจึงน้อย ไม่เคยเกิน 300 เลยพูดง่ายๆ ตอนนี้นะฮะจนกว่าผมจะทำแซงนะฮะ38,000เนี่ยครับไปผมถึงจะกลายเป็นฝั่งขาแข็ง แล้วก็ฝั่งนี้เป็นขาอ่อนแทน แต่ในความเป็นจริงเป็นไปได้ยากมากนะครับ ขาแข็งก็จะเป็นขาแข็งอย่างนั้น เพราะอัตราการเพิ่มของคนอัตราการเกิดคนทำงานหรืออะไรต่างๆ มันจะมีปริมาณที่มากกว่า และมันจะเป็นทวีคูณไปเรื่อยๆ นะครับผมอันนี้คือยกตัวอย่าง รายละเอียดนะครับของ ID Sponsor ดังนั้นเนี่ยผมสามารถใช้เมนูไหนได้อีกนะครับผมโอเค ผมมีการ นะครับผม ขออนุญาตยกตัวอย่าง ID นี้แล้วกัน ที่จริงในเมนูดั้งเดิมก็ได้ เราสามารถที่จะข้ามไปยังผู้ใช้หรือว่า jump to ID ที่เป็น ลูกทีมเรานะฮะเพื่อให้เราดูผังงานของเขาได้ง่ายขึ้นนะครับโอเค อย่างนี้ผมเอามาใส่หน้าจอแบบใหม่ด้วยนะฮะ ทุกท่านจะได้เห็นความแตกต่าง ผมไล่ลงไปทีละ ID เนี่ยยากมากๆกว่าจะถึง ถ้าเกิดผมกระโดดไปที่ ID นี้เลยเนี่ยมันจะทำให้ผมเห็นด้านล่างของ ID นี้ได้ง่ายขึ้น อย่างเช่นนะครับ อันนี้คือ ID ทีมงานผมนะครับ เห็นไหมฮะ ตรงนี้เนี่ยครับผมคะแนน ฝั่งซ้าย 500 คะแนนฝั่งขวา 194 ฝั่งนี้ยังไม่ครบ 600 ฝั่งนี้ยังไม่ครบ 300 ก็เลยยังไม่ตัด ถ้าเกิดฝั่งนี้เนี่ยครับมี คะแนนที่ 300 ฝั่งนี้ยังไม่ถึง 600 ก็ยังไม่ตัดอยู่ดี แต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่คะแนนฝั่งนี้กลายเป็น 2,000 ฝั่งนี้จะโดนตัดทันที เพราะ อันนี้เกิน 300 แล้วใช่ไหมครับ อันนี้คือตัวอย่างของทีมงาน เราสามารถที่จะกระโดดลงไปดูรายละเอียดของทีมงานของเราได้นะฮะ เห็นไหมฮะ มันจะยาวไปแบบนี้เลย อย่างเช่นคนล่าสุดเนี่ยครับ ก็คือคนนี้ใช่ไหมฮะนะที่ผมพาดูเมื่อสักครู่ วันนี้เขาเป็นคนใหม่ คนคนเดียว ที่ยังไม่มี ID ที่ยังไม่มีใครต่อนะครับ แต่เดี๋ยวแป๊บหนึ่งฮะ จะมีคนต่อด้านขวาของเขาแนวดิ่งลงไป แล้วก็ด้านซ้ายของเขา ถ้าเกิดเขามีการเริ่มทำงานแล้วก็หาสมาชิกขึ้นมานะครับ มีการขยายสาขาหรือว่า ทำผู้หา สร้างผู้ที่สนใจทำงานได้มากขึ้นนะครับ ก็จะมีคนต่อไปโดยอัตโนมัติเหมือนอย่างเช่นคนคนนี้คนคนนี้นะครับ ดังนั้นทุกคนควรใส่ใจนะครับ เรื่องของผังงานเป็นอะไรที่เราต้องมาดูมันดู ยิ่งดูคุณยิ่งเติบโตคุณยิ่งสำเร็จ เพราะคุณจะรู้ว่าเอ๊ะคนอื่นทำยังไง เราถึงจะมีคะแนนฝั่งซ้ายเยอะๆ มีคนมาร่วมงานกับเราฝั่งซ้ายเยอะๆ มันจะเป็นบันไดให้คุณนะครับ แสวงหาหนทางในการที่คุณจะหาวิธีการสร้างทีมงานขึ้นมา และมันจะทำให้คุณเห็นภาพขนาดใหญ่ของธุรกิจของคุณได้ง่ายขึ้น ถ้าเกิดคุณสมัครสมาชิกแล้ว ไม่เคยล็อกอินเข้าหน้าเว็บ ไม่เคยล็อกอินเข้ามาดูผังงานเนี่ย แสดงว่า ความมุ่งมั่นของคุณในการสร้างธุรกิจเนี่ยน้อย แต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่คุณมีการล็อกอิน นะครับผม มีการล็อกอินเข้ามาศึกษาผังงานเรื่อยๆเนี่ยครับมันจะทำให้คุณเกิดแรงบันดาลใจ แล้วก็แรงผลักดันในการที่อยากให้ทีมงานเติบโตนะครับเอาง่ายก็คือว่าทุกท่านเองเนี่ยครับสามารถที่จะมีสายงานเหมือนผม นะครับ ซึ่งใช้เวลาสร้างตรงนี้เนี่ยไม่นานนะครับธุรกิจเจเนสเป็นธุรกิจอะไรที่ทำได้ง่ายมากๆปัจจุบันผมมีทีมงานอยู่ต่างประเทศเนี่ยหลายประเทศแล้ว นะครับผมเนี่ยฮะตัวอย่างนะครับผังงานมันกระจายไปแบบมโหฬารเลยเนี่ยครับคือที่มาของคำว่า passive income นะครับถ้าเกิดเรายิ่งเจอคนที่ขยันและมุ่งมั่นสักคนหนึ่งเนี่ยฮะเขาอาจจะเป็นเพชรเม็ดงามของเราเลยก็ได้ดังนั้นเรื่องของการสร้างคนเนี่ยครับหรือว่าการที่จะมอบโอกาสในการทำงานตรงนี้ให้กับใครก็ตามเนี่ยจึงเป็นอะไรที่เราไม่สามารถคาดเดาได้ว่าคนคนนั้นจะเก่ง มากน้อยแค่ไหน นะครับมันอยู่ที่เวลาแห่งการเข้าใจของเขาว่าเขาจะ ทำความเข้าใจศึกษาทุกสิ่งทุกอย่างของการทำงานนี้และเริ่มทำงานและเริ่มก้าวและเริ่มวิ่งเมื่อไหร่ที่เขาวิ่งอะไรก็ฉุดไม่อยู่ทั้งเรื่องของสายงานทั้งเรื่องของรายได้ที่มันจะเกิดขึ้น แล้วการที่เราสร้างใครคนใดคนหนึ่งให้ประสบความสำเร็จ นี่แหละครับ คือความสำเร็จของตัวเราด้วยเช่นเดียวกันนะครับดังนั้นงานนี้จึงเป็นงานที่มีความท้าทายมากๆนะครับเขามีคำพูดบอกว่าถ้าเกิดคุณต้องการทำงานงานนี้เพื่อตัวคุณเองนะ คุณจะไปได้ไม่ไกลเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดคุณมีความต้องการที่จะสร้างคนอื่นให้สำเร็จ และ ทำเพื่อคนอื่นไม่ว่าจะเป็นคนที่คุณรักหรือคนในครอบครัวหรือคนอื่นๆที่คุณไม่รู้จักที่กลายมาเป็นทีมงานของคุณ นะครับผมที่กลายมาเป็นทีมงานของคุณเนี่ยครับเราต้องการให้เขาประสบความสำเร็จตรงนี้ครับคืองาน ที่ช่วยเหลือคนอื่นและคุณก็จะไปได้ไกลเท่าที่คุณสร้างให้คนอื่นไปได้ไกล นะครับผมโอเคอันนี้เป็นตัวอย่างเรื่องของการดูสายงานนะครับผม เล็กๆน้อยๆนะครับหวังว่าทุกท่านที่ติดตามก็น่าจะเกิดความเข้าใจขึ้นมาประมาณหนึ่งและภาพที่มันกว้างขึ้นนะครับสำหรับคนใหม่ๆมีความจำเป็นอย่างมากเพราะว่าท่านเองไม่สามารถที่จะคาดเดาได้ว่าภาพอนาคตของผังงานท่านจะเป็นยังไง นะครับผมหวังว่าวิดีโอนี้ก็จะช่วยทำให้ท่านเนี่ยครับเกิดความเข้าใจและเห็นภาพในใจของท่านได้มากยิ่งขึ้นนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับผม สวัสดีครับ